Mindset แบบไหนที่ดึงดูดโอกาสเข้าหาชีวิต คุณเคยไหม ที่รู้สึกว่าทำไมบางคนถึงเจอโอกาสดีๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่ไม่ได้ดูเก่งกว่าหรือพร้อมกว่าคุณเลย บางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับโชค แต่มาจากสิ่งที่อยู่ในหัว Mindset ที่พวกเขาเลือกจะเชื่อและดำเนินชีวิตตามนั้น หลายคนใช้ชีวิตรอคอยจังหวะที่ใช่ รอให้คนอื่นมาเห็นค่า แต่คนที่มี Mindset ที่ดึงดูดโอกาสกลับไม่รอ พวกเขาสร้างจังหวะของตัวเอง ปลุกศักยภาพตัวเองให้เปล่งแสงแม้ในที่มืด เพราะเขาไม่เห็นตัวเองเป็นแค่ผู้รอคอย แต่คือผู้พร้อมรับ Mindset แบบนี้ไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด มันคือผลลัพธ์ของการฝึกใจ ฝึกมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ฝึกเชื่อว่าเราสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ฝึกให้ตัวเองไม่กลัวการผิดหวัง เพราะทุกครั้งที่ล้มคือการเรียนรู้ที่จะยืนมั่นคงขึ้น ในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Mindset แบบที่ไม่ใช่แค่คิดบวก แต่มันคือมุมมองภายในที่ปรับชีวิตจริงได้ เราจะค่อยๆ ปรับเลนส์ของความคิด เพื่อให้คุณเห็นโอกาสที่เคยซ่อนอยู่ และเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดา เป็นคนที่ชีวิตเลือกจะมอบโอกาสให้ ฟังจบแล้วคุณอาจไม่ใช่คนเดิม เพราะบางที โอกาสไม่ได้เปลี่ยน แต่คุณต่างหากที่เปลี่ยนวิธีมองมันไปตลอดกาล Mindset ที่ดึงดูดโอกาสไม่ใช่แค่การคิดในแง่ดี แต่มันคือพลังงานภายในที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าเรารู้สึกว่าโลกไม่ให้สิ่งดีๆกับเรา ลึกๆแล้วเรากำลังบอกตัวเองว่าเราไม่คู่ควร แต่ถ้าเราเชื่อว่าเรามีคุณค่า เราจะเดินแบบมั่นใจ พูดแบบมีพลังและตัดสินใจแบบคนที่พร้อมรับสิ่งดีเสมอ คนที่ดึงดูดโอกาส มักมีจุดร่วมที่คล้ายกัน พวกเขาไม่ยอมให้ความกลัวเป็นคนขับชีวิต พวกเขาไม่กลัวการเริ่มใหม่ ไม่กลัวการถูกปฏิเสธและไม่กลัวแม้แต่การไม่สมบูรณ์แบบ พวกเขาเข้าใจว่าโอกาสมักมาในรูปแบบที่ดูเหมือนไม่พร้อม และต้องการความกล้าที่จะคว้ามันไว้ ในขณะที่บางคนรอให้มั่นใจก่อนถึงจะลงมือ คนที่มี mindset ดึงดูดโอกาสเลือกจะลงมือก่อน แล้วค่อยเรียนรู้ระหว่างทาง พวกเขาไม่รอให้รู้ทุกอย่างก่อนจะเริ่ม แต่พวกเขาเริ่มจนรู้ การฝึกแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องฝืนใจ ต้องลุกขึ้นมาในวันที่ไม่อยากทำ แต่ทุกครั้งที่คุณฝืนความกลัวในใจ คุณกำลังเสริมพลังให้ mindset ใหม่ที่ดึงดูดโอกาสเข้ามาใกล้ขึ้น การเปลี่ยน mindset ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่มันคือทักษะที่เรียนรู้ได้ และในคลิปนี้ เราจะช่วยให้คุณเริ่มต้นอย่างเป็นระบบ เข้าใจกลไกในใจและฝึกใช้มุมมองใหม่ในชีวิตจริง เพราะโอกาสที่ดีไม่ได้มีไว้สำหรับคนพิเศษ แต่มันมีไว้สำหรับคนที่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรและกล้าที่จะเปิดรับ ให้คลิปนี้เป็นกระจกบานใหม่ที่คุณจะได้เห็นตัวเองในแบบที่มีพลังดึงดูด และไม่จำเป็นต้องรอใครมาปลุก คุณพร้อมจะปลุกพลังในตัวเองหรือยัง ถ้าพร้อม มาเริ่มไปด้วยกันในคลิปนี้เลย หนึ่ง Mindset พื้นฐานของการดึงดูดโอกาส หลายคนเติบโตมากับความเชื่อที่จำกัดตัวเอง เช่นเราธรรมดาเกินไป หรือยังไม่พร้อมพอ ความคิดเหล่านี้ค่อยๆก่อตัวเป็นกำแพงที่ปิดกั้นโอกาสจากภายนอก แม้โอกาสจะผ่านเข้ามา แต่เรากลับมองไม่เห็นหรือไม่กล้าคว้ามันไว้ บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตรอให้ใครบางคนมายืนยันคุณค่าของตัวเอง ยิ่งรอนาน ความมั่นใจก็ยิ่งถูกกัดกร่อน สุดท้ายคือการใช้ชีวิตอย่างกลัวไม่กล้าไม่เติบโต แนวทางแก้ไข เริ่มจากการเปลี่ยนคำพูดที่ใช้กับตัวเองให้กลายเป็นพลังบวก จดจำความสำเร็จเล็กๆที่เคยผ่านมา เพื่อสร้างหลักฐานในใจว่าเราทำได้ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วหันมาเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน สร้างความเชื่อใหม่ว่าฉันมีค่าแม้ยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะคุณค่าของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นกับสถานะ แต่ขึ้นกับการเลือกมองตัวเอง ตัวอย่าง ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยกลัวการพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก เปลี่ยน mindset ว่า ฉันไม่ต้อง perfect แค่กล้าพูดก็ชนะใจตัวเองแล้ว เธอเริ่มพูดในวงเล็กๆ แล้วค่อยๆเติบโตสู่เวทีใหญ่ วันหนึ่ง โอกาสในการเป็นวิทยากรมาถึง และเธอก็พร้อมรับมันอย่างมั่นใจ แนวทางปรับใช้ เขียนบันทึกสามสิ่งที่ฉันทำได้ดีวันนี้ทุกวัน พูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้าว่าฉันคู่ควรกับโอกาสดีๆ ลองทำสิ่งเล็กๆที่เคยกลัวเพื่อสะสมความกล้า หลีกเลี่ยงสื่อหรือคนที่ทำให้รู้สึกด้อยค่า ฝึกขอบคุณตัวเองแม้ในวันที่ยังไม่สำเร็จ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นโลกเปลี่ยนไป ความมั่นใจภายในจะเปล่งออกมาโดยไม่ต้องพยายาม คนรอบตัวเริ่มรับรู้คุณในฐานะคนที่มีพลังบวกและน่าเชื่อถือ โอกาสใหม่ๆจะเริ่มไหลมาอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะคุณเปิดใจรับมัน ที่สำคัญคือคุณจะรู้สึกพร้อม โดยไม่ต้องรอให้โลกบอกว่าใช่ สรุป การดึงดูดโอกาส เริ่มจากการดึงดูดตัวเองให้ลุกขึ้นมาเชื่อในคุณค่าที่มี อย่ารอให้ใครมาเปิดประตูให้ เริ่มต้นจากการถือกุญแจของตัวเอง Mindset พื้นฐานไม่ใช่ของหายาก มันคือสิ่งที่คุณสร้างได้จากภายใน แค่เริ่มเปลี่ยนวิธีคิด คุณก็กำลังเปลี่ยนทั้งชีวิตแล้ว สอง Mindset ของนักลงมือทำ หลายคนติดกับดักของการคิดมากแต่ไม่เริ่มทำ พวกเขาหาข้อมูล ซ้อมในหัว วางแผนทุกอย่าง ยกเว้นลงมือ กลัวว่าจะไม่สมบูรณ์แบบ กลัวถูกมองว่าไม่เก่งพอ กลัวล้มเหลวจนกลายเป็นความนิ่งที่ไม่พาไปไหน สุดท้ายคือการผลัดวันประกันพรุ่ง พร้อมข้ออ้างที่ฟังดูดี แต่โอกาสและการพัฒนากลับค่อยๆหลุดมือไปทุกวัน แนวทางแก้ไข เปลี่ยนโฟกัสจากทำให้ดีเป็นทำให้เสร็จ ฝึกสมองให้คุ้นชินกับการลงมือแม้ยังไม่มั่นใจเต็มร้อย ลดความคาดหวังและเพิ่มความถี่ในการทดลอง ใช้หลักเร็ว เล็กเรียนรู้ ทำเร็วเริ่มเล็กเรียนรู้จากผลลัพธ์ เพราะการเริ่มทำคือการเปิดประตูให้การพัฒนาเริ่มต้น ตัวอย่าง ชายหนุ่มคนหนึ่งอยากเปิดช่อง YouTube แต่มัวรออุปกรณ์ดีๆและความมั่นใจ เขาตัดสินใจถ่ายคลิปแรกด้วยโทรศัพท์และแสงธรรมชาติ แม้คุณภาพจะไม่ perfect แต่เขาได้เรียนรู้จากการลงมือจริง วันนี้เขามีผู้ติดตามหลักหมื่น เพราะเขาเริ่มในวันที่ยังไม่พร้อม แนวทางปรับใช้ ตั้งเป้าหมายแบบทำให้เสร็จภายในวันนี้ ใช้หลัก ห้า นาทีเริ่มทำแค่ ห้า นาทีเพื่อกระตุ้นแรง เขียนสิ่งที่ทำสำเร็จประจำวัน เพื่อเสริมความภูมิใจ ฝึกบอกตัวเองว่า ยังไม่เก่งไม่เป็นไร แต่ฉันกำลังพัฒนา สร้างพื้นที่ชีวิตให้ลองผิดได้โดยไม่โทษตัวเอง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง คุณจะกลายเป็นคนที่มีโมเมนตัมในชีวิต แทนที่จะหยุดอยู่กับที่ คุณจะเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ความกลัวจะลดลง เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ได้น่ากลัว โอกาสใหม่ๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณ เพราะคุณคือผู้ลงมือ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงจากการลงมือจริง สรุป Mindset ของนักลงมือทำไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่กล้าก้าวแรก เพราะไม่มีอะไรถูกปรับปรุงได้ ถ้ายังไม่เริ่ม เลิกกลัวการล้มแล้วคุณจะพบว่าการลุกคือพลังที่แท้จริง ทุกก้าวที่ลงมือคือการดึงดูดอนาคตที่คุณอยากเป็น สาม Mindset ของคนพัฒนาไม่หยุด หลายคนหยุดพัฒนาเมื่อเริ่มรู้สึกว่าพอแล้วหรือดีกว่าคนอื่นแล้ว แต่ความจริงคือโลกไม่เคยหยุดเดินและคนที่หยุดเรียนรู้กำลังเดินถอยหลัง พอมัวแต่ติดอยู่กับความสำเร็จเดิมก็ไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ บางคนกลัวการเริ่มต้นใหม่เพราะกลัวดูเหมือนไม่เก่ง ยิ่งนานวัน ความฝืด ความเฉื่อย และความกลัวจะกัดกินความกล้าทีละนิด สุดท้ายกลายเป็นคนที่เคยเก่ง แต่อยู่ในโลกที่เปลี่ยนไปแล้ว แนวทางแก้ไข เปลี่ยนวิธีคิดจากฉันรู้แล้วเป็นฉันยังรู้ไม่พอ ยอมรับว่าการพัฒนาไม่มีวันสิ้นสุด เพราะเราไม่มีวันสมบูรณ์แบบ หาแรงบันดาลใจใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าผ่านหนังสือ คนรอบตัวหรือประสบการณ์ ฝึกอยู่ในพื้นที่ที่ท้าทายตัวเอง แม้จะรู้สึกไม่สบายบ้าง เพราะความไม่สบายคือสัญญาณของการเติบโต ตัวอย่าง หญิงวัย สี่สิบ ปีที่ประสบความสำเร็จในการทำงาน แต่ยังเรียนออนไลน์เรื่องที่เธอไม่ถนัด แม้เพื่อนร่วมชั้นจะเด็กกว่ามาก เธอกลับไม่อายที่จะถามและเรียนรู้ เธอเชื่อว่าโลกเปลี่ยนเร็ว และเธอไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วันนี้เธอเปิดธุรกิจใหม่จากสิ่งที่เธอลงทุนเรียนในวัยที่คนอื่นเริ่มหยุด แนวทางปรับใช้ ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ใหม่ทุกเดือนเช่นอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม พาตัวเองไปอยู่ในวงสนทนากับคนที่เก่งกว่า กลับมาทบทวนตัวเองทุกสัปดาห์ว่า เราเติบโตจากจุดไหนแล้ว ลงมือทำสิ่งที่ไม่เคยทำแม้จะยังไม่มั่นใจ มองความผิดพลาดเป็นข้อมูลไม่ใช่ความล้มเหลว ผลลัพธ์ที่คาดหวัง คุณจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป แต่จะมองมันเป็นโอกาส การพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้คุณล้ำหน้าคนส่วนใหญ่ ไม่ว่าชีวิตจะโยนอะไรมา คุณจะพร้อมปรับตัวเสมอ คุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวอยากลุกขึ้นพัฒนาตาม ที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่รู้สึกติดอยู่กับอดีต แต่มีพลังในการสร้างอนาคต สรุป คนที่ไม่หยุดพัฒนาไม่ใช่เพราะเขายังไม่เก่ง แต่เพราะเขารู้ว่าความเก่งวันนี้ อาจไม่พอสำหรับพรุ่งนี้ ชีวิตที่เติบโตคือชีวิตที่กล้าเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะการพัฒนาไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือวิถีชีวิต สี่ Mindset ในการเชื่อมโยงกับผู้อื่น ในโลกปัจจุบัน หลายคนรู้สึกว่าใกล้ชิดแต่โดดเดี่ยว เพราะเรามีการสื่อสารที่เร็วขึ้น แต่ขาดการเข้าใจและเชื่อมโยงที่แท้จริง เราถูกฝึกให้แข่งขันมากกว่าที่จะร่วมมือกัน หลายคนรู้สึกอึดอัดเมื่อต้องแสดงความอ่อนแอหรือขอความช่วยเหลือ ในขณะเดียวกันก็ไม่กล้าเปิดใจรับคนอื่นเพราะกลัวผิดหวัง ผลที่ตามมาคือความสัมพันธ์ตื้นๆที่ไร้ความหมาย และโอกาสที่ดีในชีวิตถูกพลาดไปโดยไม่รู้ตัว แนวทางแก้ไข เปลี่ยนจากฉันจะได้อะไรจากเขาเป็นเราจะเติบโตไปด้วยกันได้ยังไง ฝึกฟังอย่างลึกไม่ใช่แค่รอพูด เปิดใจที่จะเห็นคนอื่นเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องมือหรือคู่แข่ง แสดงความจริงใจโดยไม่ต้องสมบูรณ์แบบ และเริ่มสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความเคารพไม่ใช่ผลประโยชน์ ตัวอย่าง ชายคนหนึ่งเคยทำงานโดยไม่ค่อยพูดกับใคร เพราะคิดว่าการพึ่งตัวเองคือความเก่ง แต่เมื่อเริ่มเปิดใจคุยแลกเปลี่ยนความคิด และยื่นมือช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผล เขาเริ่มได้รับโอกาสในงานใหม่ๆจากคนที่เคยแค่รู้จักผิวเผิน วันนี้เขามีทั้งทีมที่แข็งแรงและเครือข่ายที่นำพาความสำเร็จเข้ามา แนวทางปรับใช้ เริ่มบทสนทนาด้วยคำถามที่จริงใจ เช่นคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ ฝึกพูดชมคนอื่นเมื่อเห็นสิ่งดีโดยไม่ต้องรอเหตุการณ์ใหญ่ แบ่งปันประสบการณ์หรือความล้มเหลวเพื่อสร้างความเป็นมนุษย์ ยื่นมือช่วยในสิ่งเล็กๆก่อนเช่นการฟังอย่างตั้งใจ จงให้ก่อนโดยไม่ต้องนับว่าต้องได้คืนเสมอ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนที่มีพลังบวกเข้ามาในชีวิต มีเครือข่ายที่จริงใจ ไม่ใช่แค่คนรู้จักแบบผ่านไปผ่านมา ความสัมพันธ์จะลึกขึ้นและสร้างคุณค่าร่วมกันได้ในระยะยาว คุณจะมีที่พึ่งไม่ใช่แค่เมื่อมีปัญหา แต่ในวันที่อยากเติบโต และสุดท้ายคุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป สรุป การเชื่อมโยงกับผู้อื่นคือพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตและความสำเร็จ อย่ามองคนรอบตัวเป็นทางผ่าน แต่มองเขาเป็นเพื่อนร่วมทาง เมื่อคุณให้ใจ ความสัมพันธ์จะตอบแทนด้วยโอกาสที่ล้ำค่ากว่าที่คิด เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยเกิดจากลำพังเพียงคนเดียว ห้า Mindset ภายในที่ส่งผลต่อภายนอก หลายคนพยายามเปลี่ยนสิ่งรอบตัวเช่นงานคนรักหรือสถานการณ์ แต่ลืมไปว่าโลกภายนอกเป็นเพียงกระจกสะท้อนโลกภายในของเรา เมื่อข้างในเต็มไปด้วยความกลัว ความไม่มั่นใจหรือความไม่พอใจ สิ่งที่เราทำออกมาก็มักจะสะท้อนพลังงานแบบนั้นกลับมา เราจึงวนอยู่กับปัญหาเดิม แม้จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปกี่ครั้ง และรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ทั้งที่พยายามสุดความสามารถ แนวทางแก้ไข เริ่มต้นจากการสำรวจความคิด ความเชื่อและความรู้สึกที่ฝังอยู่ข้างใน ฝึกสร้างบทสนทนาภายในที่เป็นบวกเช่นพูดกับตัวเองอย่างเมตตา สังเกตสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์ลบและเรียนรู้จะรับมืออย่างมีสติ ปลูกฝังความรู้สึกว่าฉันมีคุณค่า โดยไม่ต้องรอสิ่งยืนยันจากภายนอก เมื่อภายในนิ่งและชัดภายนอกก็จะเริ่มเปลี่ยนตาม ตัวอย่าง หญิงสาวคนหนึ่งมักรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นค่าของเธอในที่ทำงาน เมื่อเริ่มกลับมาสำรวจตัวเอง เธอพบว่าเธอเองก็ไม่เคยเห็นค่าตัวเองจริงๆ เธอเริ่มเปลี่ยนจากการบ่นเป็นการแสดงพลังอย่างสงบและมั่นใจ ผลลัพธ์คือเธอได้รับความไว้วางใจและถูกโปรโมทในไม่ช้า แนวทางปรับใช้ ฝึกจดบันทึกความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองทุกเช้าเพื่อฟังเสียงข้างใน พูดกับตัวเองด้วยประโยคบวกเช่นฉันเชื่อในศักยภาพของตัวเอง หลีกเลี่ยงสื่อหรือบทสนทนาที่ตอกย้ำความลบในใจ ใช้จินตนาการมองภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดทุกวัน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง คุณจะเริ่มรู้สึกสงบและมั่นคงภายใน แม้สถานการณ์ภายนอกยังไม่นิ่ง การสื่อสารและการกระทำของคุณจะมีพลังมากขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม ผู้คนจะรู้สึกถึงพลังบวกและความมั่นใจที่แท้จริงจากคุณ คุณจะเริ่มดึงดูดโอกาสความสัมพันธ์และผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับภายใน ชีวิตจะดูมีทิศทางมากขึ้นไม่ใช่แค่พยายามเอาตัวรอด สรุป โลกภายนอกเปลี่ยนไปได้ เมื่อเรากลับมาเปลี่ยนภายในก่อน ความสงบความมั่นใจและความหมาย ล้วนเริ่มต้นจาก mindset ของคุณ ไม่ต้องวิ่งไล่หาคำตอบข้างนอก หากยังไม่เคยฟังตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเมื่อข้างในแน่นพอ ข้างนอกจะเรียงตัวตามไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ หก Mindset เชิงโอกาส หลายคนมองว่าโอกาสเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะกับคนเก่ง คนรวยหรือคนโชคดี พวกเขาใช้ชีวิตรอจังหวะที่ใช่ รอคนชวนหรือรอความพร้อม แต่ลืมไปว่าโอกาสมักมาในรูปแบบที่ไม่สมบูรณ์และซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดา คนที่ไม่มี mindset เชิงโอกาส มักมองทุกอย่างเป็นอุปสรรคหรือความเสี่ยง จึงพลาดโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาเพราะมองไม่เห็นหรือกลัวเกินกว่าจะคว้าไว้ สุดท้ายจึงวนอยู่กับชีวิตแบบเดิมๆทั้งที่ศักยภาพมีมากกว่านั้น แนวทางแก้ไข ฝึกเปลี่ยนมุมมองจากมันยาก นี่คือโอกาสในการเติบโต มองปัญหาเป็นบันไดไม่ใช่กำแพง ซ้อมให้สมองคุ้นเคยกับคำว่าลองก่อนเรียนรู้ทีหลัง เลิกมองหาโอกาสแบบชัดเจน แล้วเริ่มมองหาจุดเริ่มเล็กๆที่นำไปสู่สิ่งใหญ่ ฝึกเชื่อว่าทุกวันมีโอกาสซ่อนอยู่รอเพียงเรามองเห็น ตัวอย่าง ชายคนหนึ่งได้ยินเพื่อนพูดถึงปัญหาในร้านกาแฟที่ยังไม่มีระบบจัดการ แทนที่จะเมิน เขากลับเสนอไอเดียทำระบบง่ายๆให้เพื่อนลองใช้ จากจุดเริ่มเล็กๆนั้น เขาต่อยอดเป็นธุรกิจซอฟต์แวร์เล็กๆของตัวเอง เขาไม่รอโอกาสแต่ใช้ปัญหาเล็กๆเป็นจุดเริ่มที่เปลี่ยนชีวิต แนวทางปรับใช้ ถามตัวเองทุกเช้าว่าวันนี้ฉันจะมองหาโอกาสจากอะไรได้บ้าง ฝึกมองปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันว่าเป็นช่องว่างที่รอการแก้ เขียนไอเดียเล็กๆที่น่าสนใจทุกครั้งที่เห็นอะไรผิดปกติ ใช้คำว่าทำไมไม่ลองดูละแทนไม่น่าจะ work ลองลงมือในสิ่งใหม่ๆ แม้จะยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะสำเร็จหรือไม่ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง คุณจะกลายเป็นคนที่มองเห็นทางไปต่อในสถานการณ์ที่คนอื่นหยุด พฤติกรรมคุณจะเปลี่ยนจากรอเป็นเริ่ม ไอเดียดีๆ จะเริ่มผุดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะคุณฝึกมองโลกแบบเปิดกว้าง คุณจะเชื่อในพลังของตัวเองมากขึ้น และไม่กลัวการเริ่มต้นเล็กๆ ที่สำคัญ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสโดยธรรมชาติ สรุป โอกาสไม่ได้หายาก แต่คนที่มองไม่เห็นต่างหากที่มีน้อย Mindset เชิงโอกาสคือการฝึกตา ฝึกใจและฝึกกล้าก้าว เมื่อคุณเริ่มมองโลกด้วยมุมมองใหม่ โลกก็เริ่มยื่นมือกลับมา เพราะโอกาสไม่วิ่งเข้าหาคนที่รอ แต่มักวิ่งเข้าหาคนที่มองเห็น ความต่างของคนที่ไปถึงเป้าหมายกับคนที่ยังย่ำอยู่ที่เดิม อาจไม่ใช่ความสามารถ แต่คือมุมมองที่เขามีต่อชีวิต คนที่เห็นโอกาสจะเดินหน้าแม้ยังไม่เห็นเส้นชัย คนที่รอความมั่นใจจะหยุดอยู่ตรงจุดที่เดิมเสมอ ทุกวันที่คุณเลือกเปลี่ยนความคิด คือทุกวันที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนทิศ อย่ารอให้โลกมอบโอกาส จงฝึกมองมันในทุกวัน เพราะบางครั้ง โอกาสมาในชุดของปัญหาและความไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณพร้อมเดินเข้าไป โอกาสจะเผยตัวเองให้เห็น จงอย่าลืมว่า mindset ที่คุณเลือกวันนี้ คือแม่เหล็กที่ดึงดูดอนาคตแบบที่คุณอยากมี จาก Upgrade Your Mind อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดี